ค่ะ
พูดถึงเพลงเงิบ MV มียังฮะ
ยังครับเดี๋ยวกลับไปถ่ายนะครับวันอาทิตย์นี้กลับไปถ่ายแล้ว
อ๋อก็ถ่ายข้างนี้นี่ออกไปข้างนอกแล้วก็ถ่ายเลยนะฮะ
ไม่ใช่ค่ะอันนั้นห้องน้ำ
นี่ไง ครับผมครับวัน
ไป
พี่ตุ้ยได้นางเอกยัง
เออ
ผมขอบอกว่า
อ้าลาลาหนูได้ยินข่าวม
วางพล็อตเรื่อง
เออเป็นยังไงได้ข่าวยังไงฮะได้ข่าวยังไง
า หนูได้ยินข่าวมาว่านางเอกเด็ด
คือด้วยความที่จริงๆผมมีซิงเกิลมาตั้งแต่อดีตเนี่ยคือผม
เอาละ พี่
ครับ
จะแบบ
ตุ้ยเลือกเองมั้ง
จะให้ทีมงานเฟ้นหาพระนางมาเล่นแทนผมแล้วผมก็ถ่ายลายซิงค์อย่างเดียว
นี่พระหาไม่ยากนะ
อะไรอย่างนี้ ครับผมต้องไปที่วัดครับ
ค่ะ
จะบ้าเหรอ
มีแรงมาก
ครับผมนะฮะพอมารอบนี้เลย
ช่วยแคร์หัวน้องด้วย
คิด พอมาเรื่องนี้เลยคิดพล็อตเรื่องเองฮะนะฮะแล้วก็ขอ
ครับ อืม
เลือกนางเอกเองอะไรเองฮะครับผมก็เดี๋ยวรอ
ครับ
ใครใคร
ติดตามดู ฮะ
ไอ้นางเอกใครที่บอกว่าเลือกเองเนี่ย
เดี๋ยวอุบไว้ก่อน
เดี๋ยวอุบ
อุ๊บ
อุบไว้ก่อนอุบ
ไว้
อุ๊บไป
ไว้ก่อน
ก่อน
ก่อน
รับรองเงิบ
นะฮะ รับรองเงิบตามเพลงแน่นอนเพราะ พอได้ชื่อเพลงได้แนวเพลงได้ดนตรีที่แบบเรา
อ่า
happy แล้วพอมาปึ๊บ
ครับ
จริงๆทีมงานเขาหาทีมเหล่าบรรดาถ่ายหนังโฆษณาถ่าย MV เนี่ยมาคิดพล็อตเรื่องให้อะไรให้ผมบอกไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวผมคิดเองแล้วก็
ครับ อ่าฮะ
ขายเขาแล้วเขาดันซื้อ
ส่ง
เออ
ก็เลยกลายเป็นรูปแบบตรงนี้ออกมาเดี๋ยวรอดู
รอดูใช่ไหม
ถ่ายที่11นี้ติดตามทางอินสตาแกรมผมได้เดี๋ยวผมมันจะอัปเดตเรื่อย
นี
ตุ้ยแบดบอย
่
ๆตุ้ยแบดบอยตุ้ยแบดบอย
เออเออต้องติดตามฮะ
ครับผม ครับผม
กระแสตอบรับเป็นไงบ้างเราโอเคไหมกับเงิบ
ค่ะ
เขาก็เงิบกันนะ
อ่า
โอเค เพลงอะไรวะ
เอ๊ะแปลว่าอะไรวะ
เงิบเงิบ
เออเออคือยังไง
ก็เงิบเงิบกันครับก็
แต่ติดหูดูเหมาะกับพี่ตุ้ยเนาะ
อะไรอย่างงี้ก็เพราะว่ายังไม่เคยทำครับ
เออ
อ่าฮะ
ครับผมก็พอครั้งแรกก็โอเค
อันนี้พี่ตุ้ยถอดแว่นมามองเห็นไหมคะ
ฮะ อันนี้คือถอดไม่ได้ครับ
อ๋อเหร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 อ
เลย ไม่น่าเล่นเลย
ค่ะ
ทำให้พี่ตุ้ยเหนื่อย
ครับผมก็ติดตามได้ดู MV น้องๆผมไปก่อน
อ่ะ
ค่ะ
นะฮะ
อ้าว
อืม
ครับผมแล้วเดี๋ยวว่ากัน
เออ เดี๋ยวว่ากันนะอ่า
นะ
อ่าหลังจากที่แบบงานก็มีอะไรแบบนี้นอกจากงานเพลงอย่างอื่นเราทำอะไรบ้างแสดงเลยเนี่ยแสดง
ทำอะไรบ้างพี่ตุ้ยถ่าย
เออ
ผมถ่ายละครปิดไป
ละคร
พี่ตุ้ยเขามีเยอะมีเยอะเหลือเกิน
แล้ว ครับไม่เยอะ
เรื่องอะไรบ้างเรื่องอะไรบ้าง
เรื่อยๆละครทางช่อง3ครับผมติดตามได้เลย
ครับ เรื่องอะไรฮะเรื่องอะไรฮะ
พรมแดนแสนรักรถไฟเรือเมล์ลิเกกองถ่าย2เรื่องครับลองรอดูครับ
ค่ะฟังเหมือนห้าเรื่องติดกัน
อ่าฮะ เออด้าน
ลูกโป่งดีกว่าลูกโป่งละครเรื่องอะไร
เออลูกผมเออละครเยอะเหรอฮะ
นี่มีเขามีอยู่
ไม่กำลังถ่ายทำค่ะเป็นละครเรื่องพลนิกรกิมหงวนค่ะก็เป็น
กำลังถ่ายอยู่ นี่
เออ
แบบซีรีส์เก่าในรุ่นพ่อรุ่นแม่เราถ้า
อ๋อ
เอามาปั้นใหม่ว่างั้น
แบบ เอ่ยชื่อนี้ขึ้นมาก็รู้จักใช
รอติด่ตามได้ทางช่อง True
คืออะไรนี่โจ ยังไม่เคยได้ยินนะชื่อเรื่องเนี้ย มันเกี่ยวกับอะไรฮะมันเกี่ยวกับอะไรฮะ
พันรู้จักนะพันรู้จักคนนี้ก่อนกินหมู
เอามันเกี่ยวกับคู่สี่คู่ค่ะจะมีชื่อพลนิกรกิมหงวนแล้วก็ดรดิเรกแล้วก็มาพร้อมกับภรรเมียทั้งสี่คู่อะไรเงี้ยซึ่งจะเป็นเรื่องแนวตลก
อ่า อืม ครับ อ่าฮะ
แล้วคือแต่ละคนเขาจะมี character ที่ชัดเจนมากอย่างสามีลูกไม่ใช่สามีลูก
ในเรื่อง
ลูกโป่งเล่นชื่อลูกโป่งเล่นเป็นตัว
เรื่อง เป็นชื่อ
เออแล้วมัน
ชื่อไหน
นวลละออค่ะสามี
แล้วสามีนวลละออ
โอ้นวลละออน้องจะหนีหายไป
น้องจะเนียมอายไป
ไม่ทำไม
ทำไม
ทำไม
โอ้
ก่อน
เล่นทุกจังหวัดจริงๆ
พอ
สามีชื่อกิมหงวนเล่นโดยพี่อุ๋ยบูดาเบส
อ่า อืม
ก็สามี character เขานี่คือแบบว่า
พลังนางเยอะจริง
รวยมากโมโหฉีกเงินฉีกเงินอะไรอย่างนี้
อ่า อ๋อ
ส่วน character ของนัวรอจะเป็นแบบว่าเป็นผู้หญิงที่สวยแต่งตัวแบบโอ้สวยที่สุดในจังหวัดในเมืองอะไรเงี้ยแต่
เล่นใหญ่สุด
อ่าฮะ
ว่าบู๊มากเตะต่อยสามีตลอดเวลา
ซ้อมสามีเหรอ
โอ้โห
ซ้อมจุงอะไรอย่างเงี้ย
นี่คือชีวิตจริงหรือเปล่าฮะแบบ <laughs> ในอนาคต
เอ๊ะหรือว่าผู้กำกับเห็นว่าใครตัวจริง
ด้านพัชชาด้านพัชชา
ค่ะก็แพทก็ตอนนี้มี
ครับ
พิธีกรรายการขอแชร์นะคะค่ะทางไทยรัฐทีวีแล้วก็เพิ่งเขียนพ็อกเก็ตบุ๊กเสร็จค่ะ
อือฮึ ครับผม
โชว์
นี่เป็นไงเป็น
โอ้โห
โอ้จับ
ไง
โอ้โห
ไม่ติดมือโชว์ค่ะ
นี
นี่ค่ะก็อธิบายให้เห็นนะคะเป็นเสียง
่
เป็น
ไม่เห็นจะบ้า
<laughs> คือมันเป็นหนังสือไง
เออ ก็
ได้ยินปะ
ต้องซื้อมาหามาอ่านใช่ไหมฮะครับ
ค่ะ Nightmare Before 29 ฝันร้ายก่อนวัย29ค่ะหนังสือ
อืมเอ๊ะคือยังไงฝันร้ายก่อนวัย29อยากรู้แล้วนะ
ก็เกือบจะเกินแกงแล้ว
อ่าฮะ
คือ
29ก็คือ อายุนี่แหละค่ะพัดเป็น
อ่าฮะ
AF ตอนอายุ20แล้วนี่ก็เป็นมา9ปีแล้วแล้วก็
ครับ อือฮึ
ในการเป็นนักล่าฝันมันไม่ได้เจอแต่ฝันดีค่ะ
อือฮึ
ฝันร้ายมันก็มีหายนะมันก็เกิด
เอ้ย
อะไรอย่างนี้ก็เอาหายนะมาขาย
อ่าฮะ
คือหายนะที่พูดถึงเนี่ยคือบางทีมันก็เป็นเรื่องตลกๆที่แบบพอมองกลับไปแล้วก็แกก็ทำไปได้เนอะอะไรอย่างนี้ก็มีเหมือนกันค่ะ
อ่า อือฮึ ครับ
แล้วก็มีทั้งประสบการณ์ที่แบบ อย่างพัดเล่าให้ฟังอย่างนี้ว่า
อืมอืม
เวลาที่เราจะต้องทำอะไรซ้ำๆเดิมๆอย่างเช่นร้องเพลงเพลงเดิมช้าไปไหมเธออย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อ่าฮะ
สัก100 รอบอ่ะ
ครับ
แล้วเรา
เออจริงนะพี่ก็ไม่เคยนับเหมือนกัน
ทำยังไง
เออเราทำไงเพื่อให้
อ่าอ่าอ่า
เราทำยังไงเพื่อให้เพลงยังมีชีวิตใช่ทำยัง
มีความสุขกับมัน ใช่
ครับ
ไงให้เรายังมีความสุขกับเพลงเพลงนี้อยู่อะไรเงี้ยค่ะก็มาเล่าเรื่องนี้กันว่าระหว่างทางการเป็นนักล่าฝันเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นบ้างค่ะ
อือฮึ ครับ อือหือก็ต้องติดตามในหนังสือเล่มนี้แหละใช่ไหมฮะอ่าฮะ
ใช่ค่ะ
โปรเจกต์สิ้นปีเห็นบอกจะจับคู่ร้องเพลงอะไรกับ
เออโปรเจกต์อะไรอีกครับโปรเจกต์
เฮ้ยเฮ้ย
นี่
อ่านมาแล้ว
เขาเอง
อาจยังอาจยัง
อ่านมาแล้ว
อะไรอ่ะ
พี่คืออะไร
น้ำจิ้ม
ค่ะ
โปร
น้ำจิ้ม
คืออะไรนี่จนเริ่มงง
มันเป็นโปรเจกต์ของค่ายเราครับ
ค่ะ
อ่า
ที่
ครบ10 ปี
ใช่
อ่าฮะ
ค่ะก็ทำโปรเจกต์พิเศษค่ะชื่อว่า Hello Stranger
ครับ
ซึ่ง Hello Stranger ก็คือสวัสดีคนแปลกหน้าแหละค่ะ
อือหือ
อืม
จะให้นักล่าฝันเนี่ยนะคะ6คนเนี่ย
ได้ไปปากับคนแปลกหน้า
ครับ
ไปร้องเพลงคู่
อ่า
กับ อีก6ศิลปินแปลกหน้าซึ่งก็จะเป็นส่วนผสมที่น่าจะสนุกนะ
อ่า
อืม
ครับ
ต่างกันพอสมควรค่ะซิงเกิลแรกที่จะปล่อยก็คือซิงเกิลของต้นธนสิทธิ์คู่กับอาจารย์กฤษ
อ่าฮะ
The Voice
อ่า
อืม
ค่ะค่ะแล้วหลังจากนั้นก็จะมีตามมาเรื่อยๆ
ครับ
คือตัวจี๊ดอะระดับเทพของค่า สุดยอดของการร้องเพลง
นี่ดิฉันเชื่อเลยว่าดิฉันพอเวลาจะใส่ headphone ดิฉันต้องหรี่กันนะ
เขาต้องขึ้นมาแบบอะไรสักอย่าง
พุ่งอ่ะ เนอะเนอะเนอะว่าไหมว่าไหม
เขาต้องขึ้นมาอย่างนั้นน่ะเขา
เออ
อ่าฮะ
พุ่งแน่ๆอะ
เป็นแบบโอเปร่าอยู่แล้วไง
อ่า
อ่าอ่าอ่า
เออ
ใช่
ครับผม
นะ
เคยเจอตัวจริง
คู่นี้เล่นคอนเสิร์ตไม่ต้องใช้ไมค์ก็ได้นะ
เอาจริงเหรอฮะ
เออโปรเจกต์เสียงได้เลยครับไม่ต้องใช้ไมค์
ร้องผ่านลำโพงเลยเหรอ่ะ
ใช่
เออทะลุเลยค่ะ
<laughs> ทะลุเลยใช่ไหมครับ
ค่ะ
โอเคเดี๋ยวเบรกแป๊บหนึ่งเดี๋ยวคุยกันช่วงสุดท้ายแล้ว
ค่ะ
ช่วงสุดท้ายแล้วนะครับที่เราได้มาพูดคุยกันนะเวลามันเร็วเหลือเกินนะ
เธอ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
อ่าฮะอยากได้ฟังเพลงสดๆเงิบจากพี่ตุ้ยบ้างอ่ะ
ค่ะ เอ๊
ฮะ
อยากฟังเงิบแบบสดๆบ้างอ่ะ
เอาเนื้อมากลางเดี๋ยวนี้
คือโจทำให้เงิบไงตอนเนี้ย
เออ
ไง เงยเมื่อเห็นเธอกับเขางานเข้าโธ่เอ๋ยที่เธอรู้ตั
อ่ะ
ว
อืม
เออ
ไม่เคยคิดเธอจะทำกับฉันอย่างนี้
อืม
เงือไปเลยเฮ้ย
อ้า ว
เพลงมันดูตัดทอนนะ
นี่ดีกว่าผมขอบอกว่ามา
แบบ สปอ
ว่า
ฟังแบบ
ตสปอต
พ่นไฟกับน้องสาวผมสองคนเอาเลือกเอาเป่ายิงฉุบใครก่อน
อ่ะ อ่ะฮะ
เงียบเลย
คนละเพลง
อ๋อเหรอไม่ใช่เหรอ
เอาของเธอสิ
เอาเดี๋ยวร้องพัดก็ร้องเพลงแบบของตัวเองแบบสไตล์เงิบแบบ
ไม่
ไม่
นี้เลย
เอาสิ
ได้
โอ้ยมันคงไม่
เอาสไตล์เขาเพราะว่าเพลงเขาขอบอกว่าที่ผ่านมาไปทัวร์
คนละอารมณ์คนละอารมณ์
ว่า
คลื่นด้วยกันเนี่ยแบบ
เออ
ค่ะ
ดีเจนี่ขนลุกกันทั่วหน้า
เอาจริงเหรอ
แค่ฟังน้ำเสียงของน้องผมสองคนนี้
เอาแอร์จ่อ
เออ
ไปคนแรกคนแรก
อ่ะอ่ะอ่ะ
โอ้ยพี่ไม้ใกล้ไป
เอาใกล้ไปใกล้ไป
โอเคค่ะก็เพลงนี้นะคะ
ความจริงแค่ในเมื่อวานครับ
ใช่ค่ะ
อืม
เธอเป็นเพียงความจริง แค่ในเมื่อวานที่มันยังเลือนลาง ในใจของฉันเป็นเพียงภาพใน อดีตที่ฉันยังคงกอดเก็บเอาไว้ ค่ะที่เหลือรบกวนฟังต่อ
สุดยอดสุดยอดสุดยอดนะ
เดี๋ยวก่อนทำไมมากันคนละครึ่งเดียวเลย
เฮ้ย นั่นมาอยู่ๆมาฆ่าตัดตอนกันเหมือนเดิม
เอ อกำลังแบบกำลังอินเลยอ่ะ
พัชชาดีกว่าครับ
คือไม่ต้องมีดนตรีก็ได้นะต่อไปจะว่าเออเอา
ค่ะ
นี่ครับ
แบบนี้แหละ
แต่ว่าอยากให้ฟังแบบอินๆนะคะก็เลยอยากให้ฟังแบบเต็มๆมากกว่าแบบ
เออ
อ่
มีดนตรี
ใช่มา
นี่
ทางด้านพัดบ้างพัดบ้าง
า
ต้องขอสักหน่อยครับก่อนความโชคร้ายมาเยือนครับ
อืม
ขอบคุณที่รักกันจริงก่อนเธอจะทิ้ง กันไปขอบคุณที่ใช้เวลากับฉันมานานขนาดนี้ได้จดจำเรื่องดีๆก่อนปล่อยมือเธอไปเสียที ก่อนความโชคร้ายจะเข้ามาเยือนตรงนี้ อย่างน้อยก็เคยได้รักกัน
โอ้สุดยอดสุดยอด
เฮ้ยผมบอกให้ร้องสดทำไมเปิดซีดีครับผม
ขอโทษค่ะขอโทษค่ะ
โอ้เพราะมากเพราะมาก
ทำไมอย่างนั้นล่ะครับ
ขอโทษค่ะขอโทษ
เงือบเลยนะ
เลยนะเงือบเลยนะ
ทำเอาเงือบเลย
เจออย่างนี้เงือบไปแยกไม่ออกว่าไหนในซีดีไหนร้องสด
เงือบเลยใช่ไหมนี้ อินใช่อินมากอินมากอ่ะสุดท้ายแล้วฝากอะไรกับชาวสุราษฎร์บ้างทีละคนเนี่ย
นะครับผม ครับผมก็วันนี้เป็นคลื่นแรกครับที่เรามาเยือนนะครับกับชาว
ครับ อืม ครับ
ค่ะ
สุราษฎร์นะครับไงก็ ฝากไว้ด้วยครับกับซิงเกิลดีๆของเรา3คนนะครับติดตามได้บน truemusic.com ครับจะโหลดอะไรยังไงจ้าสาวๆ
ค่ะ
ก็ทั้ง3เพลงนะคะ ก็สามารถดาวน์โหลดได้ถ้าใช้ระบบ True นะคะ กด 2 4 ตัว
ค่ะ
โทรออกบอกชื่อเพลงก็จะได้เพลงของเรา3คนเนี่ยเป็นแบบ
โทรออกบอกชื่อเพลง
calling melody หรือว่าเป็น ringtone นะคะไม่ว่าจะเป็นเงิบความจริงแค่ในเมื่อวานแล้วก็ก่อนความโชคร้ายมาเยือนนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ใครที่ใช้พวก Apple ต่างๆ ก็ดาวน์โหลดได้ใน iTunes เหมือนกันค่ะ
เย่
ก็ฝากด้วยนะคะ
เย่ ครับผม
ค่ะ แล้วก็อย่าลืมนะคะก็ถ้าสมมติว่า Facebook ของแต่ละคนมีแฟนเพจอยู่แล้วใช่ไหมของพัชชานะคะก่อนความโชคร้ายมาเยือนก็พัชชา Voice ไป search ได้ของลูกโป่งล่ะ
ของลูกโป่งก็ลูกโป่ง AF4 นะคะ ยังไงฝากดู MV ด้วยวันนี้ปล่อย
นี่
อะไรล่ะ
วันแรก
เดี๋ยวจะไปดูเดี๋ยวไปดู
พระเอกแซ่บมากค่ะ
พระเอกน่ารักกรุบกริบกรุบกริบมาก
พระเอก คือแบบ
เอ๊ะกรุบกริบนี้คืออะไรอะมันกรุบกริบไง
กรุบกริบกรุบกริบมาก
เออจริง
อะไรนะอะไรนะซูชิเหรอลูกครึ่งนะ ญี่ปุ่นญี่ปุ่นลูกครึ่งญี่ปุ่น
เออญี่ปุ่นญี่ปุ่นโอเค
ลูกครึ่งแฮมเบอร์เกอร์ซูชิ
อาโนชาวไทย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่แต่ว่ายังไงก็ตามนะคะก็ในฐานะที่พัชชาน่าจะมาที่คืนนี้บ่อยสุด
ครับ
<laughs> รูปเต็มเลยอะรูปเยอะมากเลยก็ขอบคุณพี่โจนะคะแล้วก็
อ่าฮะ ครับผมได้
ขอบคุณด้วยค่ะ
จะมาเยี่ยมอีกนะคะ
ได้ขอบคุณทุกทุกคนมากเดี๋ยวมีโอกาสคงได้เจอกันอีกนะ
ค่ะ
ได้วันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ